เฮ้ย yo what's up ก็กราบสวัสดีชาวเกเรด้วยครับ ใครเกเรไม่เกเรแต่วันนี้สู่จะพาทุกคนไปเกเรกันครับ ก็คือวันนี้นะผมจะไปแกล้งเพื่อนผมที่ชื่อนิวเนาะก็เนื่องจากว่านิวเนี่ยเป็นคนที่กลัวกระเทียมครับ เดี๋ยวคือตอนนี้ผมซื้อกระเทียมมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่จะเป็น กระเทียมที่ผมซื้อมาเนาะก็ คือเพื่อนผมเนี่ยไอ้ไอ้นิวเนี่ยแม่งเป็นคนที่แบบ จะพูดยังไงดีอะ เฮียตอนเล่นเกมแม่งกวนตีนผมชิบหายแล้วคือผมเนี่ยหมั่นไส้แม่งมากเลย แล้วคือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่กลัวกระเทียมบอกว่ากลัวเอาเป็นว่ากลัวสุดๆอะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปตามเพื่อนมามาข้างนอกแล้วก็มาแกล้งมันมันเลยดีกว่า เพราะว่าถ้าแกล้งในบ้านเนี่ยดูไม่ดีเนาะเพราะว่า คนในบ้านเนี่ย เยอะ ก็เดี๋ยวเราไปตามมันมาด้านนอกกัน เจอกัน เพื่อนๆไปไปตามมันมาคนในบ้านเยอะอยู่นะนิว มานี่หน่อยเพื่อน ดูหน้าแม่งไว้ทุกคนดูหน้าแม่งไว้ไอ้เมื่อกี้มึงทำอะไร
นี่แมวอะไรอะ
เอาเอามาเอามาด้านนอกเอามาด้านนอก
เฮ้ยกูรู้ไอ้เหี้ย
ให้มึงเอาเอาด้านนอกก่อนเอาด้านนอกก่อน
กูรู้ไอ้เหี้ย
อะไรรู้อะไร ไม่มึงรู้อะไรรู้อะไร
เหี้ยอะไร
ไม่ไม่คืออันเนี้ยอันเนี้ยไม่ไม่ไม่
มันคืออะไรก่อน
ไม่ไม่กู
คืออะไรมันคืออะไร
กูเฮ้ยกูจะ
คืออะไร มันคืออะไร
กูเล่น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 
อะ
มาเล่นมา มาเล่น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 ด้วยกันก่อน
ประทัด กระเทียมนะ
เออ เอามึงกลัวกระเทียมไหมหรอ
ไม่ใช่กูลูกโป่ง ไหนมาดูดิกล่องยังไงวะ
อะไร
ขอขอกล้องหนึ่งขอกล้องหนึ่ง
อะกล่องนึงเหรอ มึงกลัวไหมหรอ
เฮ้ยเฮียสมัยนี้มัน ผลิตอย่างนี้เหรอวะ
ไม่มึงกลัว มึงกลัวไหมหรอ
บ้ากูไม่กลัว
เอามึงกลัวไหมหรอน่าจะไม่กลัว น่าไหน
เฮ้ยกูไม่กลัว
ไหนมึงบอกมึงไม่กลัว เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยกูมาแก้มึงมาแก้กูทำเหี้ยเนี่ยฮะ เฮ้ย ฮะหุยเหี้ยไอ้นิว ไอ้นิว เฮ้ยเฮ้ย นิวไอ้เหี้ยไอ้นิวอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงอะไรอะไรมึงเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
Run.
โอ้ยกูเหนื่อยเอ้ยไม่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 มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน กูไม่แกล้งแล้วกูไม่แกล้งแล้ว
ไอ้มึงแกล้งกูปานะ ยัด ดูดัง
โอ้ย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 ไม่ไอ้สัตว์ เจ้ากดติดเจ้ากดติดตอนกูเล่นเกม โอ้ โอ้ โอ้พอ ก็ เอาเป็นว่าผมก็ถือว่าล้างแค้นแม่งเสร็จแล้ว ชอบกวนตีนกูดีนะไอ้สัตว์ตอนกูเล่นเกมอะฮะ ไม่มีอะไรจะพูดละเนี่ย ก็เพื่อนๆเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยจะไปแกล้งเขาเสือกโดนแกล้งเองคือเหี้ยก็ไม่รู้เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปเกเรอะไรเนี่ยอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ
กวาดพื้นด้วยไอ้เหี้ย
อะไรมึง อะไรมึง
ลบกันแน่สัตว์ไหนดูดิถ่ายดิ ถ่ายไปดิตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ดูดูดูเมื่อกี้มึงทำเมื่อกี้มึงทำ
เหี้ยมึงอะเล่นเนี่ยไอ้ห่ามันเล่นอะไร ส่วนกลางเขาด่าเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าเพื่อนๆก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปเกเรอะไรกันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยกดไลค์ subscribe แล้วไปเจอกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรคลิปหน้าเนี่ยน่าจะหาผมบอกเลยคลิปหน้าเนี่ยน่าจะหาเจอกันครับเพื่อนๆ เจอกันนะเพื่อน